ครับวันนี้มาออกรอบที่สนามนิกันติ นครปฐมนะครับวันนี้สนามสวยงามมาก ก็ วันนี้มาดูกันนะครับชุดแรกออกมาแล้วนะครับเราอยู่ใน วันที่สองนะครับ ก็มาดูกันวันนี้จะผลจะออกมาอย่างไรนะครับสนามสวยงามมากครับใคร ว่างๆแวะมา ตีได้นะครับสนามใหม่ นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ที่นครปฐมนี่เองนะครับ
มุมของวิดีโอ
ขวาแล้วมั้ง
ขวา เข้าป่าป่ะ
ไม่ถึง
วิดีโอ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงลง
ออกขวาอีกแล้ว
กลับมาครับ
โอ้ยโดนไหลไหลไหลอยู่ข้างถนนแล้ว
ขนาดเข้าป่ามันยังชมว่าสวยกูไม่เข้าใจตรงนี้ เรานี่ป่าชัดๆ
หลุมสิบแปดแล้วขอพูดเลยเถอะ
เขาพูดเขาพูดว่าไงแคดดี้อืม
เข้าป่าก็ยังสวย ไม่เข้าใจ
อ๋อ นะครับนี่ครับชมหน้าแคดดี้นะ
ใน
สวยครับ จำไม่ได้คนรู้จักกันใส่ไหม โอ้โห
โอเค
อ้าวไปไป
อันนี้เป็นทีมงาน แคดดี้ของนิกกันตินะครับวันนี้ได้โอกาสมาออกรอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลุมนี้เป็นหลุมพาสาม สนามสวยงามมากครับก็
กระโดด ถ้าไม่แข็งคงกระโดด
มาดู ปฏิบัติการครับ โอ้โหดังนิ่มครับ ดังนิ่มนะครับ
เฮ้ยสวยว่ะ
โอ้ยสวยครับ
หวานเจี๊ยบไปลูกเนี้ย
อ๋อ
จริงนะ
อัน พี่อิวของเรานะครับก็ตีออนสวยงามมากครับ ดู
คิดว่าไม่ถึง
ท่าน หัวหน้าผู้ตรวจนะครับ
ท่านผู้ตรวจธวัชชัย กำลังไดด้วยความมั่นใจครับ กำลังตอนนี้กำลังวอร์มอยู่ เอาเอาเลย
ขวาครับ
ออกซ้าย
โยนไม่โดนเต็ม
สอดเยอะ
ครับครับครับ
เออ
เอาเลยเอาเลย
เออ แต่แต่ที่เพื่อนที่เพื่อนที่นัดตรง ไปอะไรกัน
พี่น้อยไปเท่าไหร่นะ พี่น้อยไปเท่าไหร่นะ
โบกี้
เหรอ
ไปเท่าไหร่ผมกำลังจะพัดโบกี้
เออเหรอ ทางลงทางลงประมาณเนี้ย ทางลงงามดี ซ้ายไปเว้ย โอเค หลุมนี้เป็นหลุม หลุมที่เท่าไหร่แคดดี้ สิบแปดนะครับเป็นหลุมผาสามสวยงาม หลุมนี้มีโฮอินวันนะครับ แรก ท้องถิ่นการ สั้นไปหน่อยครับ
เกือบถึงแล้วเนี่ย
นี่มา ท้องถิ่นอุทัย นะครับ ระยะน่ารักน่าลุ้น ครับนี่เป็นสภาพสนาม หลุมที่เท่าไหร่นะ
หลุมสิบสองค่ะพาห้า
หลุม หลุมสิบสองพาห้านะครับสวยงามนะมี บังเกอร์ ล้อมรอบอยู่นะครับ เมื่อกี้ ลูกของเราอาจจะลงที่บังเกอร์นะครับ นี่ครับสนามสวยงามมากครับ ตรงนี้แต่ว่าอีกนิดนึง เราเรา ของเราตกทรายนะครับตกทรายเห็นแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูว่าขึ้นจากทรายแล้วจะเป็นยังไง นะครับ
ถ้าเราลงมาซ้ายหน่อยดีกว่า
นะ
อันอันตรายไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ นี่นี่อันตราย
โอ้โหทางนู้นทางนู้น
ระวัง
ไม่ไม่ไม่ทางนู้นทางนู้นได้ครับ
วิดีโอ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงลง
ออกขวาอีกแล้ว
กลับมาก็
อ๋อนู่นไหลไหลไหลอยู่ข้างถนนแล้ว
ขนาดเข้าป่ามันยังชมว่าสวยกูไม่เข้าใจพวกนี้ เรานี่ป่าชัด
หลุมสิบแปดแล้วขอพูดเลยเถอะ
เขาพูดเขาพูดว่าไงแคดดี้อืม
เข้าป่าก็ยังสวย ไม่เข้าใจ
อ๋อ นะครับนี่ครับชมหน้าแคดดี้นะฮะ
ๆสวยครับ จำไม่ได้ คนรู้จักกันนี่ใส่ไหม โอ้โห
โอเค
อ่ะไปไปที่เดิม
ดูนะคะ นายกำลังจะพัตต์เบอร์ดี้ค่ะ
ทางลงทางลงประมาณเนี้ย ทางลงเหมือนกันดีเอ๊ะซ้ายไปเว้ย โอเค
ให้ถึง
เลี้ยวก่อนเว้ย เอาเลยพี่เอาเลยสวยอ่า ลงตรงลงตรง โอ้โห